กลับมาติดตามรับชมรับฟังเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องราวของบุพกรรมใดที่ต้องทำให้เกิดมาเป็นพญาครุฑและพญาครุฑนั้นมีความเป็นมาอย่างไร นกยักษ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอำนาจวาสนาและบารมีแห่งแดนฉิมพลี แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ขอขอบคุณเว็บไซต์ บล็อกดิท ดอท คอม และเนื้อหาจากสาระหลากด้านด้วยนะครับ ทุกคนเคยรู้เกี่ยวกับตำนานและโลกหน้ากันบ้างไหมครับผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านคงจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้อย่างแน่นอนใช่ไหมครับ และเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของนกยักษ์ผู้ทรงพลังผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอำนาจวาสนาและบารมี จากที่หลายๆคนมักจะเคยได้ยินแต่เรื่องของพญานาคกันเป็นส่วนใหญ่ แต่ประวัติและความเป็นมาของพญาครุฑนั้นกลับแทบไม่ค่อยได้เจอกันเลย ถึงจะเจอก็น้อยกว่าเรื่องของพญานาคกันมากๆ วันนี้ผมจึงถือโอกาสที่จะมานำเสนอเรื่องราวนั้นก็คือเรื่องราวของพญาครุฑนั่นเองครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ครุฑเป็นสัตว์กึ่งเทพในปกรณัมอินเดีย และปรากฏในวรรณคดีสำคัญหลายเรื่อง เช่นมหากาพย์มหาภารตะเล่าว่าครุฑเป็นพี่น้องกับนาคและทะเลาะกันจนเป็นศัตรูกัน นอกจากนี้ยังมีคัมภีร์ปุรณะที่ชื่อว่าครุฑปุรณะเป็นเรื่องเล่าพญาครุฑตามคติไทยโบราณเชื่อว่าครุฑเป็นพญาแห่งนกทั้งมวลและเป็นพาหนะของพระนารายณ์ปกติอาศัยอยู่ในวิมานฉิมพลีมีรูปเป็นครึ่งคนครึ่งนกอินทรีได้รับพรให้เป็นอมตะไม่มีอาวุธใดทำลายลงได้แม้กระทั่งสายฟ้าของพระอินทร์ก็ทำได้แต่เพียงทำให้ขนของพญาครุฑล่วงลงมาเพียงเส้นหนึ่งเท่านั้นด้วยเหตุนี้ครุฑจึงมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าสุบรรณซึ่งหมายถึงขนวิเศษนั่นเองครับครุฑเป็นสัตว์ตัวใหญ่มีอานุภาพและพละกำลังมหาศาลแข็งแรงบินได้รวดเร็วมีสติปัญญาเฉียบแหลมอ่อนน้อมถ่อมตนและมีสัมมาคารวะครับ ครุฑพอจะแบ่งออกได้เป็นห้าประเภทคือ หนึ่ง เป็นคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่มีปีก สอง ตัวเป็นคนหัวเป็นนก สาม ตัวเป็นคนหัวเป็นขาเป็นนก สี่ ตัวเป็นนกหัวเป็นคน ห้า รูปร่างเหมือนนกทั้งตัว เทพกรนำ เทพกรนำของครุฑในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเล่ากันว่าครุฑเป็นบุตรของพระกัสยปะมุนีเทพบิดรและนางวินตา พระกัสยปะมุนีองค์นี้เป็นฤาษีที่มีฤทธิเดชองค์หนึ่งและเป็นผู้ให้กำเนิดเทพอีกหลายองค์ในศาสนาพราหมณ์ พระองค์มีชายาหลายองค์แต่องค์ที่เกี่ยวข้องกับครุฑนั้นนอกจากนางวินตาแล้วยังมีอีกองค์หนึ่งคือนางกันทรุซึ่งเป็นพี่น้องกับนางวินตาและเป็นมารดาของนาคทั้งปวงทั้งสองนางได้ขอพรกำเนิดบุตรจากพระกัสยปะโดยนางกันทรุได้ขอพรว่าขอให้มีบุตรจำนวนมากซึ่งต่อมาก็ได้กำเนิดนาคหนึ่งพันตัวอาศัยอยู่ในแดนบาดาลส่วนนางวินตาขอบุตรเพียงสององค์และขอให้ลูกมีอำนาจวาสนา เมื่อนางคลอดบุตรปรากฏว่าออกมาเป็นไข่สองฟอง นางรออยู่เป็นเวลาห้าร้อยปี ไข่ก็ยังไม่ฟัก นางทนรอไม่ไหวว่าบุตรของตนจะมีหน้าตาอย่างไร จึงทุบไข่ออกมาฟองหนึ่ง ปรากฏว่าเป็นเทพบุตรที่มีกายแค่ครึ่งท่อนบน และมีนามว่าอรุณ อรุณเทพบุตรโกรธมารดาของตนที่ทำให้ตนออกจากไข่ก่อนกำหนด จึงสาปให้มารดาของตนเป็นทาสนางกันทรุ และบุตรคนที่สองของนางเป็นผู้ช่วยให้พ้นจากการเป็นทาส จากนั้นจึงขึ้นไปเป็นสารถีให้กับพระอาทิตย์หรือสุริยะเทพ นางวินตาจึงไม่กล้าทุบไข่ฟองที่สองออกมาดู นางรอต่อไปอีก หนึ่งพัน ปี รอให้ถึงกำหนดที่บุตรคนที่สอง ก็คือพญาครุฑออกมาจากไข่เอง อันหนึ่งเมื่อพญาครุฑแรกเกิด ว่ากันว่ามีร่างกายใหญ่โตมโหฬารจรดฟ้า ดวงตากระพริบเหมือนฟ้าแลบ เวลาขยับปีกทีใด ขุนเขาก็จะตกใจหนีหายไปพร้อมกับพระพาย รัศมีพวยพุ่งออกมาจากกายมีลักษณะดั่งไฟไหม้ทั่วสี่ทิศ ซึ่งทำให้บรรดาเทวดาทั้งหลายเดือดร้อนเป็นอย่างมาก บรรดาเทวดาจึงพากันไปขอร้องให้ลดขนาดลงมา ในการต่อมา นางกันทรุและนางวินตาได้พนันกันถึงสีของม้าที่เกิดคราวเกษียณสมุทรและเป็นสมบัติของพระอินทร์ โดยพนันว่าใครแพ้ต้องเป็นทาสของอีกฝ่ายห้าร้อยปี นางวินตาทายว่าม้าสีขาว ส่วนนางกันทรุทายว่าม้าสีดำ ความเป็นจริงแล้ว ม้านั้นเป็นสีขาวดังที่นางวินตาทาย แต่นางกันทรุใช้อุบายให้นาคลูกของตน แปลงเป็นขนสีดำไปแซมอยู่เต็มตัวม้า บางตำนานก็ว่าให้นาคพ่นพิษใส่จนม้าเป็นสีดำ นางวินตาไม่ทราบในอุบายเลยยอมแพ้ ต้องเป็นทาสของนางกันทรุถึงห้าร้อยปี ภายหลังเมื่อครุฑได้ทราบสาเหตุที่มารดาต้องตกเป็นทาส จึงได้ทราบเงื่อนไขจากพวกนาคว่า ต้องไปเอาน้ำอมฤตให้นาคเสียก่อน จึงจะให้นางวินตาเป็นไทย ครุฑจึงบินไปสวรรค์ไปเอาน้ำอมฤตซึ่งอยู่กับพระจันทร์ และคว้าพระจันทร์มาซ่อนไว้ใต้ปีก แต่ถูกพระอินทร์และทวยเทพติดตามมา และเกิดการต่อสู้กันขึ้น ฝ่ายเทวดานั้นไม่อาจจะเอาชนะได้ โดยเมื่อพระอินทร์ใช้วัชระโจมตีครุฑนั้น ครุฑไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย แต่ครุฑก็จำได้ว่าวัชระเป็นอาวุธที่พระอิศวรประทานให้แก่พระอินทร์ จึงสลัดขนของตนให้หล่นลงไปเส้นหนึ่ง เพื่อแสดงความเคารพต่อวัชระ และรักษาเกียรติของพระอินทร์ผู้เป็นหัวหน้าของเหล่าเทพ ด้านพระวิษณุหรือพระนารายณ์ก็ได้ออกมาขวางครุฑไว้ และสู้รบกับพญาครุฑด้วยเช่นกัน แต่ต่างฝ่ายต่างไม่อาจเอาชนะกันได้ ทั้งสองจึงทำความตกลงยุติศึกต่อกัน โดยพระวิษณุให้พรแก่ครุฑว่า ให้ครุฑเป็นอมตะ และให้อยู่ในตำแหน่งสูงกว่าพระองค์ ส่วนครุฑก็ถวายสัญญาว่าจะเป็นพาหนะของพระวิษณุ และเป็นธงครุฑผ้าสำหรับปักอยู่บนรถศึกของพระวิษณุอันเป็นที่สูงกว่า เมื่อครุฑได้หม้อน้ำอมฤตนั้น พระอินทร์ได้ตามมาขอคืน ครุฑก็บอกว่า ตนต้องรักษาสัตว์ที่จะนำไปคืนนาคเพื่อไถ่มารดาให้พ้นจากการเป็นทาสและพระอินทร์ตามไปเอาคืนเองครุฑจึงเอาน้ำอมฤตไปให้นาคโดยวางไว้บนหญ้าคาและว่าได้ทำน้ำอมฤตหยดบนหญ้าคา สองถึงสาม หยดด้วยเหตุนี้หญ้าคาจึงถือเป็นสิ่งมงคลในทางศาสนาพราหมณ์ส่วนนาคเมื่อเห็นอมฤตก็ยินดีจึงยอมปล่อยนางวินตาแม่ครุฑให้เป็นอิสรภาพขณะพากันไปส่งน้ำชำระกายเพื่อจะมากินน้ำอมฤตนั่นเองพระอินทร์ก็นำหม้อน้ำอมฤตกลับไปทำให้นาคไม่ได้กินพวกนาคจึงเลียใบหญ้าคาด้วยความเชื่อว่าอาจมีหยดน้ำอมฤตหลงเหลืออยู่ทำให้ใบหญ้าคาบาดลิ้นเป็นทางยาวเรื่องนี้กลายเป็นที่มาว่าทำไมงูจึงมีลิ้นเป็นสองแฉกสืบมาจนถึงทุกวันนี้แต่นั้นมาครุฑกับนาคก็เป็นศัตรูกันมาโดยตลอดและครุฑนั้นก็จับนาคกินเป็นอาหารเสมอครุฑมีชายาชื่ออุนนติหรือวินายกาโอรสชื่อสัมปติหรือสัมพาทีและชดายุตามวรรณคดีพุทธศาสนากล่าวว่าครุฑมีขนาดใหญ่มากวัดจากปีกข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ โยชน์ เวลากระพือปีกสามารถทำให้เกิดพายุใหญ่เกิดมืดมนและทำลายบ้านเมืองให้หมดสิ้นไปได้ที่อยู่ของครุฑเรียกว่าสุบรรณพิภพเป็นวิมานอยู่บนต้นสิมพลีหรือต้นงิ้วอยู่เชิงเขาพระสุเมนครุฑในทางพุทธศาสนาครุฑในทางพุทธศาสนานั้นจัดเป็นเทวดาชั้นล่างประเภทหนึ่งภายใต้การปกครองของท้าววิรุฬหกปกครองสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาด้านทิศใต้เหตุที่เกิดมาเป็นครุฑเพราะทำบุญเจือด้วยโมหะครุฑมีกำเนิดทั้งสี่แบบคือโอปาติกะคือเกิดแบบผุดขึ้นชลาภูชะคือเกิดในครรภ์อันทชะเกิดในไข่และสังเสทชะเกิดในเท่าไคลมีที่อยู่ตั้งแต่พื้นมนุษย์ป่าหิมพานต์ป่าไม้งิ้วรอบเขาพระสุเมนจนถึงสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาครุฑชั้นสูงจะมีกำเนิดแบบโอปาติกะมีขนสีทองมีเครื่องประดับแบบเทพบุตรเทพธิดามีชีวิตอยู่เหมือนเทวดาแปลงกายได้และบริโภคอาหารทิพย์เช่นเดียวกันกับเทวดาแต่ครุฑบางประเภทก็กินผลไม้หรือเนื้อสัตว์และเนื่องจากเป็นเทวดาที่มีเศษกรรมที่ทำให้อุบัติกึ่งเดรัจฉานบางประเภทจับหน้ากินเป็นอาหารตามสัญชาตญาณความเป็นเดรัจฉานของตนเองไม่ปรากฏบันทึกข้อมูลชั้นต้นจากพระไตรปิฎกหมวดใดวรรคใดปรากฏเป็นหลักฐานอ้างอิงว่าครุฑรวมถึงเทวดาชั้นจตุมหาราชิกากลุ่มใดมีการผูกเวรแปลงกายเป็นนายนิรยาบาลลงไปทำหน้าที่ลงทันสัตว์นรกในนรก การใช้ครุฑเป็นสัญลักษณ์ด้วยฤทธานุภาพของพญาครุฑจึงได้มีการสร้างรูปครุฑผ้าหรือพญาครุฑผ้า หมายถึงครุฑที่เป็นพาหนะ เป็นรูปครุฑกลางปีก และใช้เป็นสัญลักษณ์สำคัญเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ของไทย ก็มีมาแต่สมัยอยุธยา ด้วยว่าไทยได้รับลัทธิเทวราชของอินเดีย ที่ถือว่าพระมหากษัตริย์ คืออวตารของพระนารายณ์ ดังนั้นครุฑจึงเป็นผู้มีฤทธิ์มาก และเป็นพาหนะของพระนารายณ์ จึงเป็นสัญลักษณ์แทนพระมหากษัตริย์ ดังที่ปรากฏอยู่ในดวงตรา หรือพระราชลัญจกรประจำพระองค์ ประจำแผ่นดิน ประจำราชวงศ์ และประจำราชการเป็นต้น จากการที่ไทยใช้ตราครุฑเป็นพระราชลัญจกร สำหรับประทับหนังสือราชการแผ่นดิน ที่เป็นพระบรมราชโองการ และใช้พระราชลัญจกรครุฑผ้า ประดับหนังสือราชการแผ่นดินมาตั้งแต่โบราณกาล ต่อมาจึงได้มีการใช้ตราครุฑเป็นหัวกระดาษของหนังสือราชการทั่วไปด้วย เพื่อให้ทราบว่างานนั้นเป็นงานราชการ ส่วนรูปครุฑที่เป็นธงแทนองค์พระมหากษัตริย์นั้นเรียกว่าธงมหาราช เป็นรูปครุฑสีแดงอยู่บนธงสีเหลือง เริ่มใช้ในสมัยรัชกาลที่สี่ ธงมหาราชนี้เมื่อเชิญขึ้นเหนือเสาณพระราชวังใด แสดงว่าพระมหากษัตริย์ประทับอยู่ณที่นั่น สำหรับครุฑที่ปรากฏอยู่ในขบวนเรือหลวงมีอยู่สามลำคือ เรือครุฑเหินเห็ด เป็นหัวโขนรูปพญาครุฑสีแดงยุดนาค เรือครุฑเตร็ดไตรจักร เป็นหัวโขนรูปพญาครุฑสีชมพูยุดนาค และเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่เก้า เป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑ เป็นเรือที่สร้างขึ้นในรัชกาลปัจจุบัน นอกเหนือจากการที่ตราครุฑปรากฏในส่วนราชการต่างๆแล้ว ในภาคเอกชนก็สามารถรับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ใช้ตราครุฑในตราแผ่นดินในกิจการได้ด้วย โดยเริ่มมีมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้า ซึ่งเดิมเป็นตราอาม โดยมีข้อความประกอบว่า โดยได้รับพระบรมราชานุญาต ต่อมารัชกาลที่หก ได้เปลี่ยนตราแผ่นดินเป็นตราพระครุฑผ้า การพระราชทานตรานี้ แต่เดิมถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ที่จะพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย ผู้ได้รับนอกจากจะเป็นช่างหลวง เช่นช่างทอง ช่างถ่ายรูปเป็นต้นแล้ว ก็มักเป็นผู้ประกอบกิจการค้ากับราชสำนัก และเป็นประโยชน์ต่อราชการงานแผ่นดิน ปัจจุบันต้องยื่นคำขอพระราชทานตราต่อสำนักราชวัง เพื่อพิจารณานำความขึ้นกราบบังคมทูล ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ตราตั้งนี้ถือเป็นของพระราชทานเฉพาะบุคคล สิทธิรับพระราชทาน และการใช้เครื่องหมายนี้จะสิ้นสุด เมื่อสำนักพระราชวังเรียกคืน เนื่องจากบุคคล ห้างร้าน หรือบริษัทที่ได้รับพระราชทาน ตายหรือเลิกประกอบกิจการ หรือโอนกิจการให้ผู้อื่น หรือสำนักพระราชวังเห็นสมควรเพิกถอนสิทธิ ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประเทศหนึ่งที่ใช้ครุฑเป็นตราประจำแผ่นดิน โดยครุฑของอินโดนีเซีย เป็นนกอินทรีทั้งตัว สายการบินประจำชาติอินโดนีเซีย ก็ใช้ครุฑเป็นสัญลักษณ์ คือสายการบินการูด้าแอร์ไลน์ ครุฑมีชื่อเรียกหลายนาม เช่น กาสยปิ บุตรแห่งพระกัสยปะมุนี เวนไต บุตรแห่งนางวินตา สุบันผู้มีปีกอันงาม ครุฑมารเจ้าแห่งนก สิตามันผู้มีหน้าสีขาว รักตะปักผู้มีปีกสีแดง เสวตโรหิตผู้มีสีขาวและแดง สุวรรณกายผู้มีกายสีทอง คดคเนศวรเจ้าแห่งอากาศ คเนศวรผู้เป็นใหญ่แห่งนก นาคนาสนะศัตรูแห่งนาค สุเรนทรชิตผู้ชนะพระอินทร์ วัฒนธรรมร่วมสมัย มีการอ้างอิงถึงครุฑไว้ในวัฒนธรรมร่วมสมัย เช่นภาพยนตร์ไทยเรื่องปักษาวายุ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟ โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับครุฑ ซึ่งเป็นสัตว์ที่ดำรงชีวิตมาแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์ และจับไดโนเสาร์กินจนสูญพันธุ์ และยังคงสืบเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันนี้ ออกอาละวาดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร หรือในการ์ตูนญี่ปุ่น เรื่องเซนเซย่า หนึ่งในขุนพลผู้พิพากษาแห่งยมโลก ชื่อการุด้าไออาคอส ก็สวมชุดเซอร์พริสที่เป็นรูปครุฑด้วยเช่นกัน เรื่องเล่าตำนาน ตำนานพญาครุฑ ในตำนานเมืองฟ้าป่าหิมพานต์นั้น มีเรื่องราวของสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์มากมายหลายชนิด เช่นราชสีห์ คชสีห์ อันมีลำตัวเป็นสิงห์ แต่มีศีรษะเป็นช้าง กินรี กินนอน และสัตว์แปลกๆอีกมากมาย ในบรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้น มีสองอย่างที่นับว่าเป็นเทพเดรัจฉาน มีฤทธิ์มากก็คือ หนึ่งเป็นพญานาคราชเจ้าแห่งบาดาล และอีกหนึ่งคือพญาครุฑเจ้าแห่งเวหา นาคและครุฑต่างเป็นสัตว์ที่คู่กันมาตามตำนาน มีเรื่องเล่ากันว่า สัตว์กายสิทธิ์ทั้งสองนี้มีบิดาเดียวกันคือมหาฤาษีกัสยปะเทพบิดร แต่คนละแม่ โดยพญาครุฑนั้นมีมารดาเป็นภรรยาหลวง ส่วนพญานาคมีแม่เป็นภรรยารอง นางทั้งสองนี้ไม่ถูกกัน และมีเรื่องกันตลอด จนในที่สุดความผิดใจกันนี้ลามไปถึงลูกของตนด้วย จึงเป็นเหตุให้นาคและครุฑไม่ถูกกันในเวลาต่อมา พญานาคนั้นมีวิมานอันเป็นทิพย์อยู่ในบาดาล ส่วนครุฑก็มีวิมานทิพย์อยู่ที่เชิงเขาไกรลาศ กล่าวว่าองค์พญาครุฑนั้นมีนามว่าท้าวเวนไตย เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าท้าวสุบัน มีกายเป็นรัศมีสีทอง มีเดชอำนาจมากที่สุดในหมู่ครุฑทั้งหลาย อาศัยเกาะอยู่ตามต้นงิ้ว อาศัยผลงิ้วและน้ำดอกไม้จากต้นงิ้วเป็นอาหารทิพย์ ลูกพญาครุฑเติบโตขึ้น ซึ่งนับอายุเป็นข้างขึ้นข้างแรมตามจันทรคติ เติบโตด้วยบุญกุศลที่เคยทำมา หากลูกครุฑตนใดมีบุญญาธิการมามาก อำนาจบุญจะบันดาลให้เกิดผลงิ้วทิพย์ และน้ำหวานจากดอกไม้มาบำเรอลูกครุฑตนนั้นๆ และลูกครุฑตนดังกล่าวจะจำเริญวัยได้อย่างรวดเร็ว ครุฑเป็นสัตว์กึ่งโอปาติกะ หรือกึ่งพวกกายทิพย์ เช่นชาวลับแล และพวกพญานาคที่อยู่อีกมิติหนึ่งจากโลกของเรา ผู้ที่จะสามารถพบเห็นครุฑได้ จะต้องเคยมีบุญร่วมกับเขามา จึงสามารถรับรู้ถึงกันได้ เหมือนกับผู้ที่สามารถติดต่อกับพญานาคได้ก็เช่นกัน ล้วนต้องเป็นผู้ที่มีวาสนาต่อกันมาครั้งตั้งแต่อดีตชาติ ไม่ใช่เรื่องสาธารณะที่จะรู้กันทั่วไปเช่นเรื่องสามัญ เรื่องราวของครุฑเป็นเรื่องราวที่มีความอัศจรรย์โลดโผนยิ่งกว่าเรื่องราวของพญานาคเสียด้วยซ้ำไป แต่คนทั่วไปไม่ค่อยจะรับรู้กัน เพราะไม่ได้ศึกษาและอาจไม่ค่อยสนใจเท่าใดนัก ความเป็นจริงแล้ว เรื่องครุฑเป็นเรื่องที่น่าศึกษามาก เพราะทางฮินดูเขานับถือว่าครุฑเป็นเทพเจ้าสำคัญพระองค์หนึ่ง แม้ในทางไทยเราเอง ทางไสยศาสตร์ก็ให้ความนับถือเกี่ยวกับครุฑนี้มาก ดูอย่างตราแผ่นดินเองก็มีรูปลักษณะเป็นครุฑ จึงน่าสนใจว่าครุฑนั้นต้องมีอานุภาพบางอย่าง และน่าจะเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในอีกมิติหนึ่งเช่นเดียวกับพญานาค ถ้าท่านเชื่อว่าพญานาคมีจริง พญาครุฑก็ย่อมมีจริงเช่นกัน พลังอำนาจที่เทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้า อำนาจของพญาครุฑนั้น ท่านว่าลึกลับมากนัก ในตำนานของฮินดูกล่าวว่า ตั้งแต่แรกเกิดมานั้น พญาครุฑมีรัศมีกายที่สว่างไสว เป็นอัศจรรย์ ส่องให้รู้ว่าเป็นผู้มีบุญญาธิการ มีอานุภาพเป็นอเนกอนันต์ มีฤทธิ์วิชาผาดโผนพิสดาร ทั้งนี้มีเรื่องกล่าวไว้อีกว่า ครั้งหนึ่ง พญาครุฑเคยลองฤทธิ์กับองค์พระนารายณ์ มหาเทพหนึ่งในสามของทางศาสนาพราหมณ์ การรบกันนั้นเป็นที่เลื่องลือไปทั้งสามโลกธาตุ พญาครุฑสามารถต่อสู้ด้วยความสามารถ รบกันไปเท่าใดก็หาแพ้ชนะกันไม่ จนในที่สุดพระนารายณ์และพญาครุฑจึงตกลงกันว่าขอให้เสมอกันในการรบของเราและท่าน พระนารายณ์อนุญาตให้พญาครุฑสามารถอยู่เหนือเศียรตนได้ และพญาครุฑก็นอบน้อมโดยการยินยอมให้พระนารายณ์สามารถนำตนเป็นพาหนะไปยังสถานที่ต่างๆได้เช่นกัน จึงถือกันในหมู่ครูบาอาจารย์กันตั้งแต่โบราณว่าพญาครุฑเป็นเทพเดรัจฉานที่มีอานุภาพอิทธิฤทธิ์เท่าเทียมกับพระผู้เป็นเจ้าอย่างพระนารายณ์ อานุภาพของครุฑจึงเป็นที่อัศจรรย์ของโลกธาตุ นอกจากนี้ยังมีประวัติอีกว่าพระอินทร์เองก็ยังเคยลองฤทธิ์กับพญาครุฑใช้วัชระฟาดพญาครุฑแต่องค์พญาครุฑกลายเป็นศิษย์หาได้เป็นอันตรายแต่อย่างใดไม่ พระอินทร์จึงพยายามอยู่หลายทางก็ไม่สามารถทำอันตรายแก่องค์ครุฑได้ จนพระอินทร์มีความเคารพในอานุภาพของพญาครุฑว่ามีฤทธิ์เดชเทียบเท่ากับพระผู้เป็นเจ้าจริง ในที่สุดพญาครุฑจึงได้สลัดขนตนเองออกมาเส้นหนึ่งให้แก่พระอินทร์เพื่อเป็นเกียรติแก่พระอินทร์ด้วยเช่นกัน จะเห็นได้ว่าตามตำนานที่กล่าวมานั้น พญาครุฑเป็นเทพเดรัจฉานที่มีฤทธิ์ไม่ธรรมดาเลย มีอานุภาพมากๆ ด้วยเหตุนี้ครูบาอาจารย์ที่รู้จักศาสตร์ของครุฑเป็นอย่างดี จึงนำเอาสัญลักษณ์เกี่ยวกับครุฑ รูปครุฑต่างๆ มาทำเป็นสมาธิบูชา เพื่อให้เกิดอิทธิฤทธิ์พลังงานอันลึกลับ ทั้งนี้เพื่อให้ปกป้องคุ้มครองบ้าง เพื่อความเจริญรุ่งเรืองบ้าง โดยสรุปจากตำนานแล้ว ครุฑคือสัตว์หิมพานต์อย่างหนึ่ง แต่ไม่ใช่สัตว์สามัญธรรมดา เพราะพญาครุฑเป็นสัตว์กึ่งเทพ เรียกว่าเทพเดรัจฉาน ซึ่งมีอำนาจเทียบเท่ากับพระผู้เป็นเจ้า เป็นพาหนะของพระนารายณ์อย่างหนึ่ง ในเมืองไทยเรานับถือว่าพระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพ เป็นองค์นารายณ์อวตาร จึงมีการใช้ธงรูปครุฑ และมีครุฑเป็นสัญลักษณ์ประจำแผ่นดิน สามารถพบเห็นรูปครุฑได้จากเอกสารต่างๆของทางราชการ และนับว่าเอกสารเหล่านั้นเป็นเอกสารศักดิ์สิทธิ์ หากราชการผู้ที่ทำหน้าที่ผู้ใดมีความสุจริต จงรักภักดีต่อแผ่นดิน องค์พระมหากษัตริย์และหน้าที่ของตนเอง องค์พญาครุฑก็จะส่งพลังปกป้องให้มีความสุข ความเจริญในหน้าที่ นอกจากนี้ยังมีเกร็ดความเชื่อว่า หากที่ใดมีอาถรรพ์แรง ให้นำเอาตราครุฑไปติดไว้ จะทำให้อาถรรพ์นั้นเสื่อมสลายหายไปในที่สุด ตราครุฑล้างอาถรรพ์ได้ จึงเป็นที่เชื่อถือกันมาตลอด และได้รับความเคารพบูชาว่าเป็นของสูง เสมือนหนึ่งตัวแทนแห่งองค์พระประมุข ผู้ใดมีสัญลักษณ์ครุฑ รูปครุฑบูชาไว้ ย่อมได้อานิสงส์มาก อาทิมีความเจริญแก่ตัวเอง และครอบครัวเป็นต้น ดังนี้แล้วครุฑจึงเป็นของสูงที่เราควรบูชาอย่างหนึ่ง คนโบราณมีความเชื่อสืบกันมาว่า ครุฑนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง มหาอำนาจ อย่างเด็กผู้ใดที่เกิดมาแล้วลักษณะปากคล้ายพญาครุฑ ท่านว่าคนผู้นั้นจะเป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิด ภายภาคหน้าจะเป็นใหญ่เป็นโต สมเด็จเจ้าแตงโม พระสังฆราชพระองค์หนึ่ง ท่านก็มีลักษณะปากดังครุฑ ปรากฏว่าเป็นผู้ปัญญาดี และได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชในที่สุด เรื่องครุฑนี้ คนโบราณจึงเชื่อถือกันมาก แม้เครื่องรางที่เกี่ยวกับครุฑ ก็เป็นเครื่องรางที่มีความหมายที่มีอานุภาพโดดเด่นหลายประการ ครุฑนั้นเป็นเครื่องหมายทางราชการอยู่แล้ว เอกสารทางราชการฉบับใดๆ ก็ล้วนต้องมีเครื่องหมายพญาครุฑประทับอยู่ด้วยทั้งสิ้น แสดงให้เห็นว่าเป็นเครื่องสามัญเป็นตราแผ่นดิน เป็นตราของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เชื่อว่าหากราชการผู้ใดมีความเคารพนับถือองค์พญาครุฑและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตนเอง ข้าราชการผู้นั้นจะมีความสุขเจริญก้าวหน้าทั้งชีวิต และหน้าที่การงานสืบไป คุณไสยอันตรายใดๆก็ไม่สามารถทำอันตรายได้ เพราะเครื่องหมายของพญาครุฑนี้สำคัญมาก ผู้ที่รู้เขาไม่สามารถข้ามหรือเหยียบย่ำ ไม่นำไว้ที่ปลายเท้าเลยเพราะเป็นของสูง ของศักดิ์สิทธิ์ หากเคารพนับถือให้ดี อำนาจพญาครุฑที่มีอยู่ในเอกสารราชการ จะคุ้มครองผู้นั้นไม่มีวันอับจน แต่คนสมัยนี้ไม่มีใครเชื่อถือกันเท่าใดนัก เรื่องพญาครุฑจึงดูจะล้าสมัยไปเสีย ไม่เหมือนในสมัยก่อนที่ว่าที่ไหนผีแรง ผีเฮี้ยน เอาตราครุฑไปติดไว้ ความอาถรรพ์ของสถานที่นั้นๆก็จะหายไปในทันที ยี่สิบ ลักษณะนิสัยผู้มีสายเลือดทางพญาครุฑ ซึ่งข้อมูลต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ หนึ่ง เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ชอบโอ้อวด ถึงแม้จะเก่งมากก็ตาม สอง สายเลือดครุฑมีสองจำพวก อีกพวกเงียบขรึมเก็บตัว อีกพวกหนึ่งมักชอบออกงานต่างๆ ทั้งสองจำพวกนี้บารมีจะแตกต่างกัน อีกทั้งแก่กล้าในทางสมาธิ ส่วนอีกคนแก่กล้าในทางอำนาจและบริวาร สาม เป็นคนที่เกลียดคนโวยวาย เสียงดัง หรือคนจู้จี้จุกจิกเป็นที่สุด สี่ วิบากกรรมของครุฑมักจะอยู่อย่างโดดเดี่ยว ถึงแม้บริวารรอบกาย แต่ก็รู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวอยู่ดี ห้า มักมีศัตรูค่อนข้างมาก แต่ศัตรูเหล่านั้นมักทำอันตรายอะไรไม่ค่อยได้มากนัก คนที่เป็นศัตรูมักจะแพ้ภัยตัวเองไป หก มีนิสัยรักการท่องเที่ยวอย่างอิสระ เป็นคนชอบปีนดูวิวบนที่สูง เจ็ด สายเลือดครุฑที่เกิดวันเสาร์ ทิฐิมักจะสูงสุด ไม่ยอมใครง่ายๆ แม้แต่พระพุทธเจ้ามายืนตรงหน้าก็ไม่ยอมก้มกราบ เพราะถือว่าตัวเองมีฤทธิ์มากมีอำนาจมาก แปด ในชีวิตไม่เคยถูกสัตว์จำพวกงูกัด เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุด เก้า เรื่องความรักของพญาครุฑ เนื่องจากเป็นคนรักอิสระกับชีวิต เรื่องเนื้อคู่อาจจะไม่จริงจัง แต่หากมีเนื้อคู่ที่จริงจัง จะออกแนวผู้รับใช้มากกว่าเป็นสามีภรรยา เนื่องจากบารมีครุฑมักจะไม่ยอมให้ใครมาข่ม สิบ เป็นคนชอบพิสูจน์ ที่ไหนที่ว่าเจ้าที่แรง หรือเฮี้ยน เสี่ยงอันตราย มักจะอยากรู้อยากลอง เพราะจิตครุฑไม่ค่อยเกรงกลัวอำนาจโอปาติกะอื่นๆเท่าใดนัก สิบเอ็ด ครุฑไม่ใช่สัตว์ชำนาญทางด้านรู้เห็น แต่เก่งในทางบันดาลอิทธิฤทธิ์ คนที่เกิดในสายเลือดครุฑ ถ้าฝึกทางด้านสมาธิจะเกิดอำนาจทางจิต มีวาจาสิทธิ์ เก่งในด้านอาคม จะจัดอยู่ในสายครู สิบสอง เป็นคนที่มีลักษณะความเป็นผู้นำสูง เวลาเดินไปที่ไหนๆ บุคคลต่างๆก็มักจะให้ความเคารพยกย่อง สิบสาม เป็นคนที่มีดวงจิตแข็งกล้า เรียกได้ว่าในชีวิตไม่เคยต้องมนต์หรือคุณไสยใดๆเลย สิบสี่ เป็นคนมีอำนาจในตัว แม้แต่คนแก่กว่ายังนับถือ เพศตรงข้ามมักมองด้วยความเกรงขามมากกว่า ที่จะมองด้วยความเสน่หา ความรู้สึกประดุจกำลังยืนต่อหน้าบรรดากษัตริย์ สิบห้า ครุฑเป็นสัตว์กึ่งโอปาติกะ กึ่งกายทิพย์ คล้ายชาวลับแล และพวกพญานาคที่อยู่อีกมิติหนึ่งของโลกเรา ผู้ที่จะสามารถเห็นครุฑได้ ต้องเคยมีบุญร่วมกันมา จึงจะรับรู้ถึงกันได้ สิบหก เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ออกทางสีหน้าเท่าใดนัก สิบเจ็ด เป็นคนไม่ชอบอะไรซ้ำซาก จำเจ เวลาโมโหก็มักจะเก็บอารมณ์ ไม่ปะทุออกมาทันที ครุฑมีบารมีสูงๆ จะไม่ใช้กาย หรือวาจากระทำการ แต่มักจะใช้อำนาจจิตกระทำ ถ้าไม่ชอบใครก็สามารถทำให้ชีวิตคนนั้นตกต่ำ แต่ถ้าชอบใครก็ทำให้ชีวิตคนนั้นดีขึ้นได้ สิบแปด ครุฑเป็นสัตว์ที่มีทิฏฐิสูง ไม่ชอบฟังใคร และไม่เชื่ออะไรง่ายๆ สิบเก้า บุญที่ทำให้ครุฑหลุดพ้นจากวิบากกรรม คือการหมั่นฟังธรรมะ การให้ทำทาน วิทยาทานความรู้แก่ทุกคน และอุปถากพระอริยสงฆ์ และ ยี่สิบ ไม่มีใครที่สามารถขึ้นทรงครุฑได้ นอกจากพระนิยตโพธิสัตว์ ผู้ได้รับพยากรณ์แล้วเท่านั้น และวิบากกรรมที่ต้องเกิดมาเป็นครุฑ คือทำบุญกุศลไว้ในระดับหนึ่ง แต่การทำบุญเจือด้วยโมหะ ด้วยบุพกรรมอย่างนี้ จึงต้องมาบังเกิดเป็นพญาครุฑอยู่ในชั้นจตุมหาราชิกาภูมิ หรือสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง พญาครุฑเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นอเหตุกษัตริย์ คือเกิดปฏิสนธิไม่ประกอบด้วยเหตุที่ดี คืออโลภะ อโทสะ อโมหะ ดังนั้นจึงเป็นสัตว์ประเภทเดรัจฉานภูมิ เพราะฉะนั้นพญานาคในสมัยพุทธกาลเมื่อได้รับฟังธรรม ก็ไม่สามารถบรรลุได้ เพียงแค่ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ เพราะเป็นสัตว์ประเภทอบายภูมิ ซึ่งประกอบด้วยผลของอกุศลกรรมนั่นเอง ที่สำคัญเมื่อต่างก็เป็นสัตว์โลกด้วยกันทั้งนั้น จะต่างกันอะไรในเมื่อก็เป็นผู้มีอวิชชาความไม่รู้เหมือนกัน ดูภายนอกก็แปลก อัศจรรย์เพราะมีรูปร่างลักษณะไม่เหมือนกัน และวิจิตรต่างๆกันไปตามกุศลกรรม และอกุศลกรรมที่นำเกิดแตกต่างกัน แต่เหมือนกันก็คือสัตว์ แปลว่าผู้คล้อง คล้องอยู่ในโลก คล้องอยู่ในกิเลส คล้องอยู่ในสังสารวัฏ ไม่สามารถหลุดพ้นไปได้เลย จึงไม่แตกต่างกันเลยไม่ว่ามนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน เทวดา พญานาค ในเรื่องของความเป็นจริงก็คือเป็นเพียงจิต และเจตสิกรูปเท่านั้น ไม่ต่างกันและก็เหมือนกันที่สะสมความไม่รู้กิเลส มาทำให้เกิดวนเวียนเป็นสัตว์ประเภทต่างๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยการเกิดดับสืบต่อกันไปไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของพญาครุฑที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด หรือมีข้อมูลตกหล่นประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด มีข้อเสนอแนะหรืออยากพูดคุยกับพวกเรา สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ